ความจริงแล้วที่มาของโลโก้ McDonald's นั่นมีความลับที่ซ่อนอยู่มากมาย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ที่ McDonald's ถือกำเนิดขึ้นมาในชื่อ McDonald's Famous Barbecue โดยสองพี่น้อง McDonald's เป็นร้านขายบาร์บีคิวและอาหารจานด่วน จนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด โลโก้ร้านของ McDonald's เปลี่ยนเพราะกระแสแฮมเบอร์เกอร์มาแรง เขาปรับคำในโลโก้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ทันที ซึ่งโลโก้นี้มีอายุเพียง ห้า ปี เพราะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม McDonald's เปลี่ยนโลโก้อีกครั้ง และนี่คือครั้งแรกที่เขาเลือกใช้สีแดง และเหลือเพียงชื่อเขา แต่แล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยนมันอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยใช้สัญลักษณ์ M สีเหลืองคล้ายปัจจุบันครั้งแรก แต่มีเส้นทแยงมุมผ่านส่วนโค้งของโลโก้ ซึ่งเป็นปีเดียวกันที่ McDonald's มีซุ้มประตูทองออกแบบโดยสแตนลีย์เมสตัน สถาปนิกชาวอเมริกันที่โด่งดัง โดยเหตุผลที่ใช้คำว่าเซ็กซี่กับโลโก้ตัว M ของ McDonald's เพราะนัยยะที่ทีมการตลาดต้องการจะสื่อ มันมีความหมายในเชิงจิตวิทยา คือตัว M ที่ทำให้เป็นโค้งๆ คล้ายกับหน้าอกผู้หญิง ในความหมายทางจิตวิทยาจะกระตุ้นความอยากอาหารไม่รู้ตัว ความปลอดภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์รู้สึกตั้งแต่อย่างทารก McDonald's ใช้สีแดงบนโลโก้ เพราะมันหมายถึงพลังที่จะกระตุ้นความอยากอาหาร และใช้สีเหลืองหมายถึงความสุขความเป็นมิตรตามชื่อ Happy Meal ของแบรนด์ McDonald's McDonald's เปลี่ยนรูปแบบโลโก้หลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปถึง ห้า ครั้ง กว่าจะตกผลึกเป็นโลโก้ที่เราเห็นในปัจจุบัน โดยเริ่มใช้ครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด